สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับนริน Channel นะคะ ก็ มื้อนี้นรินก็ทำแกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มาทานกันเลยค่ะ ก็ไม่ต้องกินหรูหราทุกวัน ประมาณนี้ค่ะ อืม สดน้ำร้อนๆก็เนาะ อืม อร่อยค่ะ เครื่องไม่ครบแต่ก็ แซ่บอยู่เด้ อืม ก็ สวัสดีนะคะ ขอให้ Weihnachten ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวกันทุกๆกันทุกๆ ครอบครัวทุกๆ คนเลยนะคะ Ich wünsche euch schöne Weihnachten, frohe Weihnachten, Hi. ก็ heute bei mir gibt auch was, aber später. <laughs> ก็ จะมี อะไรทำกันอยู่นะคะ ตอน เย็นๆซื้อของอะไรประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> คงเอ่อ heute einkaufen Katastrophe ก็คนคงคนคงจะเยอะน่าดูนะคะ อืม เนี่ยค่ะปลากระป๋อง คริสต์มาสเป็นเทศกาลที่เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวเขาเลยนะคะ ก็คือเหมือนสงกรานต์บ้านเฮาเหรอค่ะ อืม เครื่องมันไม่ครบ เครื่องมันก็ครบอยู่ แต่ว่ามันขาดผักอีตู้ผักใบแมงลักแปงเสียแม่พ่อแม่พี่น้องนารินแบบ ถ้ามีผักอีตูเนี่ยโอ้ยคือสีแบบลัสแมนแตนมากเลยค่ะเพื่อนๆอืมอืมรอสามี ให้พาสามีพาไปซื้อกับข้าวนะคะ เพราะว่านารินขี้เกียจออกไปนะคะ เพราะว่ามันลมแรงขี้เกียจค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่นารินจะไปเองก็ได้นะคะ แต่ขี้เกียจนะรอก่อน <laughs> ขี้เกียจออกจากบ้านนะ ก็เลยแบบว่าทำอะไรที่แบบว่ามันง่ายๆเอา มันไม่ค่อยจะมีของกินในตู้เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆอืม นั่นแหละ อืม อืมอร่อย สดน้ำแห้งๆแล้วมันไม่มีแห้งเงาๆมีแห้งเงาๆเลยค่ะ อืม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  จึ้งมากจึ้งมาก แซ่บแฮง อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ผู้ใดอยากกินคือจังนารินก็จัดเลยนะคะ จะจัดเลยค่ะ มันง่ายมากเมนูนี้ เป็นเมนูของแถวบ้านนอกบ้านเรานะคะ หุบก่อน แน่นเฮียแล้ว อืมแซ่บ เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องนลินมาทักทายนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ใช่วันเสาร์นะคะวันนี้ก็วันศุกร์แต่ว่าเราก็หยุดก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานเยอะ ก็ให้เพื่อนๆที่ยังไม่หยุดก็ทำงานไปก่อนนะคะ เรามาเจอนลินใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมดังใจปองร่ำรวยสุขภาพเงินทองนะคะ วันนี้นลินไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย